อ่ะโอเค สวัสดีครับอ่ะวันนี้เราจะมารีวิวเบาะแถวสองไฟฟ้า ของ Ford Everest นะครับอ่ะ มองเห็นไหมเนี่ย
เน้น
เห็นไหมอ่ะโอเค ปกติเบาะเบาะแถวสองของเราก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับมาหลายคนบอกว่าอยากให้พับเอนได้ อ่ะอ่ะเดี๋ยวดูอย่างนี้ก่อน อันนี้คือเราก็เอาเบาะ ไฟฟ้า ก็คือจริงๆมันก็เป็นเบาะหน้านะครับ แต่พอดีคันนี้พี่เขาใส่เบาะเปลี่ยนเป็นเบาะ Raptor แล้วเลยมีเบาะคู่หน้าเหลืออยู่ที่บ้าน เราก็เลยเอามาลอง วางใส่แทนแถวสองนะครับอ่ะดูครับ อ่ะเลื่อน อ่ะยก ลงเอ็นได้หมด อ่ะเดี๋ยวผมจะลองขึ้นใช้งานดูนะ โอเคโอ้ อ่ะ เราก็ปรับตาม อ่ะเผื่อเดินทางไกลครับอยากเอนเนาะ เราก็เอนได้ เอนได้ถึงไหนก็เอาตามนั้น อ่ะนอนไปเลย อย่างนี้ก็ได้อ่ะเข็มขัดก็ยังคาดได้เหมือนเดิมครับ ใส่เข็มขัดไป อ่าสะดวกสบาย ไฟฟ้าสองข้างนะครับฝั่งนี้ก็ไฟฟ้าอ่ะก็มีด้านหลังนวดหลังด้วยอ่ะ ก็จืดขึ้น อ่ะโอเคประมาณนี้ อันนี้ก็จะมีช่องว่าง ตรงกลางก็จะมีเป็นช่องว่าง ครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องว่างเผื่อเข้าออกอะไรก็อาจจะเหยียบขยับมาแล้วก็ถอยไปก็จะมีช่องว่างตรงนี้ก็สามารถเข้าออกทางนี้ก็ได้ครับ หรือถ้าเราจะ ก็เข้าออกที่เดิมก็ได้เราก็เอนฝั่งนี้มา ให้สุดอ่ะเดี๋ยวผมลงก่อนดีกว่าจะได้ ง่ายๆอ่ะก็ อ่ะแล้วเราก็เลื่อน เห็นไหมครับมันมันก็จะขึ้นไปสุด ได้สุดเลย เนี่ยเราก็เข้าตรงนี้ก็ได้ หรือจะเข้าตรงกลางก็ได้อ่ะอันนี้ก็คือข้อดีของเบาะแถวสองครับ ของเดิมมาออกเอาเบาะใหม่ใส่เข้าไป หรือถ้าใครแบบอยากให้มันทำงานรวดเร็วหน่อยอาจจะไม่เป็นไฟฟ้าก็ได้เราก็เบาะธรรมดาใส่เราก็กดมือแมนนวลนะครับ มันก็จะพับหรือเลื่อนสไลด์ได้ไวกว่าไฟฟ้า แต่ถ้าชอบความ วี ไอ พี ก็ไฟฟ้าเนี่ยครับ สะดวกสบาย วี ไอ พี สุดๆ อ่ะโอเคตามนี้ครับ สวัสดีครับ